สวัสดีครับ แฟนๆวอลเลย์บอล แฟนๆบ่าวสองลูก โปรแกรมการแข่งขันเยาวชนชาย เยาวชนหญิง PEA วอลเลย์บอลชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยประจำปี 2567 วันนี้ครับอาทิตย์ที่ 28 กรกฎาคม เริ่มคู่แรก 9 นาฬิกา ทีมหญิง อบจ.เลย เหมืองแบ่งวิทยาพบวาปีปทุม 10 นาฬิกา 30 นาทีทีมชายเทศบาลบ้านสามเหลี่ยมพบทหารคริสเตียน 12 นาฬิกาชายเมืองพลพิทยาคมพบกำมะลาไสย และ 13 นาฬิกา 30 ทีมชาย เทศบาล 6 นครอุดรธานีพบหนองเรือวิทยา ติดตามชมติดตามเชียร์ครับ